โอ้โหจบที่ 28 นะครับผมอันดับแย่มากๆเลยนะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาว CoinMaster ทุกท่านนะครับผมมาพบผมอีกแล้วกับ Shadow นะครับผม SD1 นะครับผมโอเคแล้วก็วันนี้จะมาทำภารกิจอะไรกันดีนะครับก็สวัสดีน้องๆ FC ด้วยนะครับผม มาดูกันว่าวันนี้มีภารกิจอะไรนะครับผมก็ วันนี้มี spin เล่นอยู่ทั้งหมด 3,600 spin นะ ฮ่าฮ่าอันนี้ภารกิจอะไรเอ่ยสเก็ต ชั้นยอด น่าจะยากอยู่นะฮะต้องเติมนะครับ ใครปล้นครับผมน้องอะไรนะธนรัชนะครับผมโซดามุครินปล้นไป70 ล้านนะครับผม แล้วก็น้องสุวรรณปล้นไป35 ล้านน้ำมุครินปล้นพี่บ่อยมากๆเลยนะมุครินนะ เดี๋ยวเราเจอกันนะน้ำมุครินนะจ๊ะ
Yeah, boy.
อันนี้ซื้อ spin ใช่ไหมทุกคนอ๋อมีซื้อ spin โอเคก่อนอื่นเราไปปั่น spin โบนัสรายวันกันก่อนเลยนะครับ โอ้ได้มา 1.2B นะครับผม วันนี้ก็จะมาทำธุรกิจสร้างบ้านเหมือนเดิมนะทุกคนนะก็จะมาหาเงิน 15,000 ล้านไปสร้างบ้านนะทุกคนโอเค เดี๋ยววันนี้ก็มาดูภารกิจนะครับผมอันนี้ 2,300 บาทได้ สปิน10,000โอ้โห แพงเกิน พี่ก็สายฟรีนะครับไม่ใช่สายเติมนะครับผมทุกคน สวัสดีน้องๆ FC ทุกคนด้วยนะครับผมก็ใครขอกัดเข้ามาก็ ทักมาทักทายบอกมาบอกพี่ได้นะครับผมได้ 150M ว่ะทุกคน โอเคนะเดี๋ยวไปปั่นสปริงกัน ดูภารกิจก่อนนะฮะว่าวันนี้ มีภารกิจอะไรน่าจะเป็นภารกิจค้อนนะทุกคนนะ เป็นค้อนนะทุกคน โอ้นี่คือรางวัลหรรษา joker card นะครับผมอ๋อถ้าเปิดตัวนี้ได้ใช่ไหม เนี่ยให้มันเต็มให้ค้อนเต็ม 1,600 อ่ะโอเควันนี้จัดไปนะครับผม เอ้ยภารกิจไวกิ้งมาว่ะทุกคน เฮ้ยภารกิจไวกิ้งที่เราคอยมาแล้วทุกคนนี่แหละ ภารกิจไวกิ้ง ที่พี่จะเล่นนะทุกคนนะเดี๋ยวเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะ หรือจะคลิปนี้ดี <laughs> เป็นคลิปนี้เลยดีกว่านะเพราะภารกิจไวกิ้งมันมีเวลานะทุกคนเนาะ เดี๋ยว เอา ตังค์สักเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านหมื่นล้านนะทุกคน หมื่นล้านนะเอามาเล่นภารกิจไวกิ้งนะครับผม ก็พี่ก็จะรีบเล่นนะเพราะพี่ก็จะทำภารกิจไอ้ค้อนนี้ด้วยนะทุกคนนะ ภารกิจค้อนนะทุกคน คือข้อค้อนเต็มเนี่ยมันมีโอกาสได้การ์ดโจ๊กเกอร์ไง เวลไป โอเคทุกคน อ่านที่140ยังไม่เปิดนะทุกคนนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวไปทำภารกิจไวกิ้งกันนะครับทุกคนมีเงินอยู่ทั้งหมด10,000 ล้านเนาะ ก็พี่อยากจะจริงๆพี่เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเอาคลิปหน้าไว้เป็นไวกิ้งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอปั่น spin ตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ต้องทำภารกิจเนาะเวลามันเหลือน้อยแล้วแค่8 นาทีนะครับทุกคน โอเคเรามันปั่น spin กันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวดูบ้านก่อนนะครับบ้านยังไม่สร้างอะไรนะอ้าว อ๋อมีสร้างล่อไว้หนึ่งหลังนะทุกคน สร้างล่อนะ สร้างบ้านล่อไว้หนึ่งหลังนะทุกคนโอเคไปกันครับผมไปปั่น spin กันเดี๋ยวเอาฟ็อกซี่ก่อนนะ ปลุกฟ็อกซี่มาก่อนนะ โอเค ไปปั่น spin กันจ้า คูณเท่าไหร่เนี่ย200อ่ะคูณ200ไปครับผม ใจปั้มไป1ดอกนะทุกคนนะ คูณ200นะทุกคนนะพร้อมนะทุกคน one two three go เกลือนะทุกคนเอ้าค้อนมาว่ะทุกคน อู้หู คูณ200เสร็จก็คูณ100ต่อนะทุกคน เราเริ่มจากมากไปหาน้อยนะ <laughs> คูณ100คูณ100ทุกคนคูณ100คูณ100คูณ100เกลือนะทุกคนนะ กลับไปคูณ1เหมือนเดิม <laughs> โอ้เกลือนะทุกคนนะ คูณมากๆก็ ยิ่งคูณเยอะๆก็ไม่ไหวนะทุกคนนะเกลือนะทุกคนนะ คูณ100คูณ200ไปอะ เหมือนเดิมนะสูตรเราเหมือนเดิมนะเอาค้อนมาทุกคนวันนี้มาหาค้อนนะ เดี๋ยวถ้าค้อนเต็มเดี๋ยวพี่จะไปทำภารกิจไวกิ้งต่อนะทุกคน วันนี้ขอลากค้อนกับสร้างบ้านก่อนนะทุกคนนะ ค้อนมา ค้อนมาเรื่อยๆค้อนมาเรื่อยๆหมู อือหือ ค้อนมาว่ะทุกคน คูณไป คูณไป ต้องหาจุดที่ว่าตัวไหนมันเข้าดีๆนะทุกคนนะ ตัวไหนเข้าไม่ดีเราสัก3หมุนสัก3รอบก็เปลี่ยนมาทุกคนนะ คูณ20มานะคูณ20ต่อนะ คูณ20ต่อนะมาเอามานะทุกคนนะ คูณ20มานะทุกคนนะสูตรใหม่นะทุกคนนะ ถ้าสูตรไหนมาเราหยุดอยู่สูตรนั้นเห็นไหมค้อนมาเรื่อยๆนะทุกคน ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะทุกคนนะ เห็นไหม ของรางวัลมาเห็นไหมค้อนมาเรื่อยๆนะทุกคน คูณยี่ไปนะทุกคนคูณยี่ยาวๆไปเลย โล่ น่ะค้อนมาอีกแล้วทุกคนคูณ3ค้อน2นะทุกคนนะ ไปยาวๆไปยาวๆทุกคน เอาค้อนมาอีกแล้วทุกคนอู้ ค้อน3ทุกคน คูณยี่นะคูณยี่นะทุกคนนะเอ้าขอโทษที่กดผิดนะทุกคน ไปตีบ้านน้องสุวรรณนะขอโทษด้วยนะครับผมโอ้โห พอดีพี่มือลั่นนะทุกคนนะ น้องสุวรรณ FC นะครับผม ขอโทษด้วยนะครับ พอดีแบบมันกำลังอะไรมือกำลังขึ้นนะทุกคนเนาะ <laughs> ก็เลยแบบมือลั่นนะรีบกดไงรีบตีรีบกลับมาคูณต่อไง โอเค ทัวร์นาเมนต์ขึ้นมาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยเนี่ย 45M เงินสร้างบ้านน่าจะอยู่ประมาณราวๆสักขึ้นมาอยู่อันดับ9นะครับทุกคน คูณ20ยาวๆไปทุกคนถ้ามันเกลือแล้วค่อยเปลี่ยนนะ เห็นไหมค้อนมาอีกแล้ว ตาเป็นตาเลยทุกคน คูณ20นะทุกคนนะ เนี่ยไม่ค้อนก็เหรียญก็มาค้อน เห็นไหมโล่มา รางวัลมันมาตลอดนะทุกคนถ้ามันคูณถ้ามันเข้านะ เห็นไหม เหรียญ3เด้งหมูมาอีกเกือบมา ค้อน เริ่มเกลือละเอ้ยค้อนมา3เห็นไหมมันเข้าดีนะทุกคนนะ บ้านน้องมุกลิน <laughs> เฮ้ย มุกลินจ้า เจ้าชอบตีบ้าน น้องสุวรรณใช่ไหมงั้นเอาไปคนละหลังไป ตีไปคนละทีแล้วกันนะจะได้หายกันนะ จะได้เลิกทะเลาะกันนะ ไปตีบ้านใครอีกแล้วกันนะครับ พี่ตีเพื่อสั่งสอนนะ อยากให้พี่ตีอีกนะ พี่ตีได้เรื่อยๆนะบอกเลยบ้านนะ แต่ตีบ้านพี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่ไม่สร้างบ้านนะทุกคน <laughs> โอเคไปกันต่ออู้เด้งยาวๆนะทุกคนนะ 2K คูณยี่เหมือนเดิมนะทุกคนจนกว่ารางวัลจะไม่มีนะ จนกว่ามันจะเกินนะทุกคนนะ นี่ค้อนมาอีกแล้วทุกคน ค้อนมา โห ถ้า3รอบแล้วเกลือไม่มีนะเหรียญมา3ถ้า3รอบแล้วเกลือก็ไม่เอาแล้วนะทุกคนรอบที่3เกลือไหม รอบนึง หมูเกลือนะไป30นะครับผมคูณ30คูณ30มาไหมโล่มา เราจะไม่เปลี่ยนตลอดนะเราพอได้รางวัลเราก็หมุนไปก่อนนะฮะสัก3รอบ ค้อน ขอค้อนถ้าไม่มาไปแล้วนะไอ้หมูมาว่ะทุกคน อุ้ยเพื่อนคนนี้เงินเยอะนะทุกคน ปล้นบ่อยๆนะทุกคนนะ ข้างบน ข้างล่าง ข้างๆนะทุกคนสูตรเราเห็นไหม ติด3อันเลยฮะได้เหรียญ3อันนะ47ล้านคูณ30นะครับผมบวก36ล้านนะฮะเป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็เอาเรื่องอยู่นะ84คูณ30 2,500 ล้านสู้ หน่อๆแล้วทุกคนนะน่าจะมีเงินสร้างบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวไปสร้างบ้านกันดีกว่าวะ พี่ว่า น่าจะมีเงินสร้างบ้านแล้วทุกคน ต่อไปนี้จะเป็นการสร้างบ้านเสร็จนะครับผมแล้วก็เอาเงินที่ หลังจากสร้างบ้านหมดนะฮะเก็บเงินไว้เล่นไวกิ้งนะครับผมซ่อมก่อนเลย โอ้โหขาดอีกประมาณ100 ล้านนะทุกคนนะต้องรีบหานะทุกคนเดี๋ยวโดนปล้นนะ ขาดอีกประมาณ 1,500 ล้านนะทุกคนตอนนี้ หาอีกประมาณ 1,500 ล้านนะทุกคน ขาดอีกประมาณ 500 ล้านนะทุกคน ตรงนี้ต้องรีบหานะทุกคนนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนปล้นนะครับเงินมา คูณ50ไปทุกคน คูณ50เหรียญมา สปิน คือคอน3 2เด้งนะทุกคนนะ2.6K รออยู่นะทุกคน คูณ50ไป มาไหมไม่มานะเกลือนะทุกคนคูณ100ไป1ที โอ้ได้มา100 ล้านนะทุกคนโอ้ได้แล้วครับได้ค่าสร้างบ้านแล้วทุกคน ได้ค่าสร้างบ้านแล้วทุกคนโอ้โหรอดแล้วทุกคนนะโอ้โหไปครับผม ไปบ้านหลังใหม่กันดีกว่านะครับ โอ้โหตังเหลือ57 ล้านนะทุกคน โอ้โหไปแล้ว136นะครับผม นิวยอร์ก ของมา เปิดการ์ด 8ใบขอใบใหม่ขอใบใหม่โอ้โหไม่มีนะทุกคน โอเคไม่เป็นไร
Wait a minute.
อย่างดีนะ
Who are you?
ก็เหลือตังค์อยู่57 ล้านนะครับผมก็ภารกิจสร้างบ้านเสร็จแล้วนะฮะต่อไปจะไปภารกิจเก็บเงินไป ภารกิจลุ้นค้อนนะครับผมเนี่ยตัวเนี้ยเอ้ยหมดเวลาไปแล้วทุกคนไม่ทันแล้วล่ะ หมดแล้วอ่ะโหยแต่ก็ไปลุ้นค้อนให้มันได้ 2.6K นะครับผม ตอนนี้ก็ไม่มีภารกิจอะไรนะครับผม เดี๋ยวไปดูเปิดการ์ดก่อนนะครับว่าเราสามารถเปิดการ์ดใหม่ได้ไหม นะครับผม เพราะเราขึ้นบ้านใหม่แล้วน่าจะมีการ์ดใหม่ๆมาบ้างนะฮะ ที่น้องๆส่งการ์ดมาแล้วก็ยังเปิดไม่ได้นะครับผม นี่ยังเปิดไม่ได้ครับผมนี่140นะครับผมเนี่ยพี่ก็จะเร่งสร้างบ้าน ให้ถึงเนาะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยน้องสุภาพรนะครับผม น้องนีโอส่งการ์ดมา นั่นนะฮะสิงโตก้านะครับผมอย่างที่บอกนะฮะ พี่ได้สิงโตก้ามาคลิปที่แล้วจากการเปิดหีบนะครับผมก็ ขอโทษด้วยนะครับผมอุตส่าห์หวังดีนะการหายากเหมือนกันนะครับผม น้องสุวรรณ สุภาพร สุภาพรมีการ์ดให้แล้วครับ การ์ดมีแล้วนะครับผมตัวนี้ ก็ขอบคุณมากนะครับ น่าจะมีแล้วนะครับเป็นการ์ดที่น้องๆพากันแบบช่วยกันแบบส่งมาให้พี่แบบ เยอะมากๆนะทุกคนเอ้ยมุครินนะฮะมุครินส่งการ์ดมาอีกแล้วใหม่ไหมอู้หน้ากากเงาเงาหน้ากากนะครับ มีแล้วนะครับ มุครินก็ส่งการ์ดมาให้พี่เยอะเหมือนกันนะฮะขอบคุณมากๆนะครับผม นี่ซอมแดนนะฮะซอมแดนเขาแล้วพี่ได้มานะครับ จากการเปิดหีบนะฮะ ได้จากน้องส่งมาให้แล้วก็ทำการปลดเซต น้องมุครินส่งอีกแล้วครับ นักกี้จูเนียร์มีแล้วนะครับ น้องชนะพลัด ใหม่ไหม อู้สิงโตก้าอีกแล้วครับ ส่งมาแบบว่า ตัดหน้ากันอีกแล้วนะครับผม ขิงซอมแดนอีกแล้วนะครับ ส่งมาขิงกันนะฮะ ส่งมาขิงแข่งกันนะฮะ FC นะครับผมน้องสุภาพร อึ๊บ สุนัขซอมแดนมีแล้วนะครับผม นี่ฮะก็จะเป็น น้องสุภาพรอีกแล้วใหม่ไหมเบลล่าเสริมสวยมีแล้วนะครับผม ก็จะเป็นการ์ดแบบที่หาค่อนข้างจะยากระดับกลางๆนะฮะที่น้องๆส่งมานะครับผม ปึ๊บมงรถไฟเนี่ยยากเหมือนกันนะครับพวกนี้แต่ว่า ก็มีหมดแล้วนะครับ เพราะว่าน้องๆ FC ส่งมานี่ฮะเห็นไหม การ์ดพวกนี้คือน้องๆ FC ส่งมาทั้งนั้นเลยฮะเนี่ยต่อไปก็จะเป็นบ้านหลังที่141นะฮะ พี่ก็จะรีบเร่งนะครับผมนี่มีแล้วนะครับ เร่งนะครับ จะรีบเร่งสร้างบ้านให้ได้นะครับผมน้องสุภาพรที่ส่งมาให้พี่เยอะมากนะ แต่บอกเลยว่าการ์ดมันซ้ำกันเนี่ยเป็น10ใบนะทุกคนนะ เพราะว่าน้องๆ FC ครับช่วยกันส่งมาคนละใบ2ใบนะ จนตอนนี้มันเปิดไม่ได้แล้ว ต้องพี่จะเร่งไปที่บ้าน140นะทุกคน แต่วันนี้จะมาทำภารกิจ เปิดค้อนให้ได้ก่อนนะฮะเนี่ย 2.6K นะครับผม เปิดการ์ดหีบน่าจะยากอยู่นะฮะไปครับผม ไป คูณ1คูณ1มันเสียเวลานะครับคูณ5ไปเลยทุกคน โล่มาว่ะทุกคนโล่มาวะ ตอนนี้ดาวพี่ไป 6,598 ดาวนะครับทุกคน ค้อนมา คูณ10นะทุกคน รู้สึกเมื่อกี้คูณ20มันจะมานะทุกคนนะ นั่นคูณ20นะทุกคน เห็นไหม คูณ20นี่ค้อนมาบ่อยๆนะทุกคนนะ เนี่ยมาอีกแล้วมาต่อๆกันเลยทุกคน เฮ้ยเจาะลูกโป่งอู้ค้อนมาอีกแล้วทุกคนเห็นไหม คูณ20แล้วทุกคนตอนนี้เราหา ตัวคูณดีๆได้แล้วเอ้าหมูมาอีกแล้วนะทุกคนปล้นบ้านของน้องธนพลัสนะครับ ก็ขอปล้นหน่อยนะครับผม ได้ข่าวว่าน้องรวยไม่ใช่เหรอฮะ20,000 ดาวอะ ฮะ 20,000 ดาวไม่ใช่เหรอ ขุดมาฟ็อกซี่ ขุดมาเยอะๆลูกพ่อ คูณ20เข้าไป400ล้านนะครับทุกคน มา ต่อไปจะปล้นบ้านน้องมุคลินนะฮะ อ่ะไปต่อครับคูณ20นะครับ มาไหมไม่มานะทุกคน ตอนนี้ได้มาทั้งหมด400ล้านแล้วนะทุกคน500ล้าน เก็บตังค์ไปเปิดไวกิ้งนะครับค้อนมาอีกแล้วทุกคน ขาดอีกประมาณ700ค้อนนะฮะ ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว ประมาณ650ค้อนนะ เป็นจะหมดก่อนหรือเปล่านะครับผมก่อนจะได้ 2.6K นะฮะ มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ค้อนมาอีกแล้ว คูณ20ยาวๆไปเลยนะฮะ ค้อนมาอีกแล้วทุกคน เหลือขาดอีกประมาณ600ค้อนนะฮะทุกคนอุ้ย3เด้ง ค้อนคูณ2นะทุกคน ขาดอีกประมาณ550ค้อนนะทุกคน550ค้อนนะทุกคนมาทีละ20 20นะ มาทีละ20 20นะทุกคนคูณ20นี่เข้าจริงๆนะทุกคนนะ เห็นไหมมา3ค้อนนะครับผมตีบ้านน้องมุคลินอีกแล้วเหรอไม่นะครับ เป็นบ้านของบอทนะครับผม โอ้บ้านบอทไม่มีโล่ด้วยนะครับผมคูณ20เข้าไปเป็นเท่าไหร่30ล้านนะทุกคน โอเค โอ้มาอีก80นะครับ ใกล้ความจริงนะขาดอีกประมาณ400กว่าๆนะครับผม300กว่าๆขอหนึ่งนะฮะ ก่อนที่สปรินจะหมดนะครับผม ขอให้มันมาก่อนนะฮะ 2.6K นะครับค้อนมา3ตีบ้านน้องบุคลินอีกแล้ว ไม่ตีนะครับผมพี่ไม่ตีบ้านน้องบุคลินนะฮะ ตีไปแล้วคนละหลังพอนะครับไม่ต้องตีเยอะนะฮะแกล้งเล่นๆนะครับผม อย่าไปตีบ้านเพื่อนนะทุกคน เอาวะเอาวะใกล้แล้วเว้ย 2.6K เท่านั้น ที่ต้องการนะฮะ คูณ20มาอีกแล้วค้อนทุกคนมันต้องสูตรนี้ทุกคนเป็นสูตรดั้งเดิมของพี่นะที่พี่คิดค้นขึ้นมานะคือหา เราจะคูณเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะหาตรงไหนเข้าดีเราก็สปินมาเห็นไหม ตรงไหนเข้าดีเราก็หยุดที่คูณนั้นนะเห็นไหม หมูมา ค้อนขอค้อนเลยตอนนี้ ตานี้ไม่มาตาหน้าต้องมานะค้อนนะทุกคน ค้อนมาอีกแล้วทุกคนเห็นไหม ขาดอีกประมาณ300ล้านเอ้ย300ค้อนเองนะทุกคนนะ สู้ๆสู้ๆสปินจะหมดละ เหลือ 1,600 1,500 สปินอ้าวค้อนมาอีกแล้วทุกคนโอ้โห ตีบ้านน้องมุคลินอีกแล้วนะทุกคนนะ ลองอีกสักทีไหม น้องมุคลิน ลองดูอีกสักทีไหม ท่านแน่มีโล่ไม่เป็นไรตีให้โล่แตกเฉย รักหลอกจึงหยอกเล่นนะครับ ปึ๊บ ใกล้เต็มแล้วทุกคน ไปต่อ ไปต่อค้อนมา ขาดอีกแค่200นะครับทุกคน200ค้อนเองนะ ทุกคน ไป20 10ทีมา ค้อนมา20ครั้งนะทุกคนมา20ค้อนนะ เอ้ยมาทั้งหมด10ครั้งมา2ครั้งละ ค้อนมาทุกตานะทุกคนนะ ไม่ตานี้ก็ตาหน้านี่เห็นไหมมาตาเว้นตานะทุกคนนะ เข้าดีจริงๆนะค้อนนะ คูณ20นะคนทุกคนสูตรนี้นะใช้ได้นะวันนี้ มันแล้วแต่วันนะทุกคนบางที20ก็ใช้ไม่ได้นะ แล้วแต่วันนะทุกคนเอาใครบีบแต่เนี่ย บ้านเธอไม่มีแต่เหรอ อู้มาอีกแล้วนะทุกคนขาดอีก100เดียวไม่ถึง100นะทุกคนโอ้โหมาทุกตานะทุกคน มาทุกดอกนะทุกคนนะ โอ้โห มาทุกดอกจริงนะทุกคน เอามาทุกดอกจริงๆนะทุกคนนะ สูตรนี้มันได้นะทุกคนนะ โอ้โหมาเห็นไหมโอ้โหมาอีกแล้วนะทุกคน โอ้เข้าทุกดอกจริงๆนะค้อนโอ้โห3ดอกนะทุกคน เฮ้บ้านนกครินอีกแล้วเหรอ ตีฮีโร่หายให้หมดเลยโล่เยอะเหรอเฮ้โล่เยอะเหรอ โล่เยอะเหรอ อันนี้เป็นการ ทักทายเฮ้ยน่าจะเต็มนะทุกคนโอ้โห 2.6K นะทุกคน โอ้โห โอ้โหอุ้ยต่อไปได้ลุ้น 5.2B นะทุกคนเดี๋ยว 5.2B เนี่ย ไปปั่นไวกิ้งกันนะทุกคนนะ ไปต่อเลยนะครับคูณ20ยาวๆนะสปินเพิ่มมาเป็น 3,700 นะทุกคน ยาวๆไปนะทุกคนนะ เห็นไหม วันนี้แบบเข้าดีจริงๆนะคูณ20นะทุกคน มาวะ ค้อนยังไงก็ค้อนมา ค้อน ค้อน เฮ้ยค้อนหายไปไหนมาดิ2ค้อน20ยาวๆไปทุกคน20ยาวๆไปเลย บอกเลยว่า20ยาวๆไป ขอ 5.2B ก่อนนะทุกคน อือหือ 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 ค้อนยังไงก็ค้อนมาตาหน้ายังไงก็ค้อนมา โอ้เหรียญ เฮ้ยสปินมาเห็นไหมทุกคนโอ้โหสปินบวก200นะทุกคนคุ้มเลยอ่ะค้อนมาอีกแล้วทุกคน โอ้ยาวๆไปทุกคนนะ คูณ20ยาวๆไปเลยแล้วปล่อยไปเลยนะทุกคนนะ โอ้โห โอ้โหหมูมาอีกแล้วทุกคน ปล้นบ้านนกฮุคลินด้วยโอ้โห มี23ล้านเองครับก็ปล้นไปดิครับ บนล่างเอ้าไม่มี เหรียญ พ็อกซี่ขุด พ็อกซี่หลับ <laughs> พ็อกซี่หลับแล้วนะทุกคนนะ ไม่มีขุดแล้วนะทุกคน เราไปต่อยาวๆครับผม เอาให้ได้ 5.2B ก็จะพอนะครับผมเอา 5.2B เนี่ยเก็บไปเล่น ไวกิ้งนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าไปเล่นไวกิ้งกันนะครับดูนะครับว่าไวกิ้งจะเกลือหรือเปล่านะครับผม แต่ก่อนเล่นชนเผ่าพี่มันว่ามันเกลือนะทุกคน ไวกิ้งพี่เคยได้แบบหีบสูงสุดนะทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวขอโทษนะตีบ้านใครไม่รู้นะเมื่อกี้พี่ไม่ได้มอง กดไปเลยนะทุกคน ตีบ้านน้องธรรมนิตหรือเปล่าไม่น่านะเมื่อกี้น่าจะเป็นบ้านบอทหรือเปล่า คูณ20ยาวๆไปครับผมคูณ20ยาวๆไปเลย ยาวๆไปเลยยาวๆไปเลยยาวไปยาวไป ยาวไปลูกพี่ยาวไป อู้หู อู้จุกรูโอ้คนมาสอง ฮือฮือ โอ้ คอน ตอนนี้มีอยู่ 1,200 ล้านนะทุกคน ยาวๆไปยาวๆไป ไม่เปลืองสปินนะครับผมแถมได้รางวัลเรื่อยๆด้วยนะฮะ เหรียญ ค้อน ตอนนี้ค้อนมาอยู่แล้วล่ะค้อนยังไงก็ค้อน ค้อน ค้อน3ด้วยโอ้โห พอมันเว้นนะทุกคนบ้านของนีโอ บ้านของนีโอนะครับผมจะสร้างบ้านล่อเพื่อนไว้เหรอฮะ เจ้าบ้านที่100หลังที่180นะครับผม เพิ่งจะขึ้น180นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะไม่ตีแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวนีโอหัวร้อนนะทุกคน พี่ไปตีบ้านเพื่อนแล้วกันเดี๋ยวไปดูบ้านน้องมุคลินแล้วกันนะ ได้ข่าวว่าบ้านน้องมุคลินนี่แสบใช่ไหม ตีบ้านไม่ได้เลยทุกคนไม่เป็นไร ตีบ้านหลังนี้ไป ก็พี่ไม่อยากจะตีบ้านน้อง แต่ว่าพี่อยากจะ บอกให้รู้ว่าพี่ก็ตีเป็นนะครับ อย่าไปตีบ้านคนอื่นนะครับน้องมุคลิน เดี๋ยวคนอื่นเขาหัวร้อนนะเดี๋ยวเขาลบเพื่อนนะ อ่ะค้อนมาอีกแล้วทุกคน ไปยาวๆนะครับผม ขาดอีกแค่250ค้อน 5.2B แล้วทุกคน ฮือป้าย ค้อนมาตานี้ค้อนมาอยู่แล้วนั่นไงบอกแล้วค้อนมานะครับผม บอกเลยว่ามั่นใจนะครับ ค้อนไปค้อนไปยาวๆ ทุกคนนะ หมูมา เหรียญมาค้อน ยังไงก็ค้อนมาตอนเนี้ย ค้อนแน่นอนค้อน โอ้ ค้อนไม่มาวะเฮ้ยค้อนดิ สาม ถ้ามันเว้นนะถ้าค้อนมันเว้นไปหายาวๆมันก็จะมาแบบมา2มา3อย่างเงี้ยหมูมาอีกแล้วนะทุกคนนะ คนมาน้องดัมมานิชนะครับผม ก็มีอยู่32ล้านก็หวานหมูนะทุกคนนะ โอ้โหปล้นแบบ ปล้นทีละนิดทีละหน่อยนะทุกคนนะโอ้โหได้ทุกหลุมนะทุกคนนะ ปล้นมา32ล้านนะครับผม ได้ข่าวว่าชอบปล้นบ้านพี่พี่ขอปล้นคืนนะครับ โอ้ได้มา 2,000 ล้านนะทุกคนนะขึ้นมาอยู่อันดับที่6ของทัวร์นาเมนต์นะครับผม ไปต่อครับคูณยี่นะครับคูณยี่นะครับ แต่ก่อนจะบ้าคูณ100นะครับตอนนี้คูณยี่นะครับบ้าคูณยี่นะครับผม ขาดอีกแค่200 100กว่าค้อนเองนะฮะอุ้ยหมูมาอีกแล้วนะผมบนบ้านน้องโบลิน บนบ้านน้อง FC อีกแล้วนะทุกคนขุดตรงกลางก่อนเลย ข้างล่าง ข้างบน มา14 ล้านก็เป็นของพี่เด็กครับ ชอบปล้นบ้านพี่ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ปล้นให้คืนให้เลย ขึ้นมาอยู่อันดับที่5ของทัวร์นาเมนต์นะไปกันต่อครับผมค้อนมาอีกแล้ว มาทีละ20มาน้อยแต่มาบ่อยนะครับผมมาอีกแล้วนะผมนี่ไหมถ้ามาทีละค้อนมันจะมาถี่นะครับทุกคนมาอีกแล้วทุกคนโอ้ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ มาอีกโอ้โหมาอีกโล่ ค้อนมาอีกค้อนมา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 โอ้ค้อน เร็วขาดอีกไม่ถึง100แล้วเร็วเร็วค้อน3มาอีกแล้วทุกคน มาดีจริงๆนะทุกคนนะ ไปครับผมตีบ้านบอท ไปเต็มหรือเปล่าเต็มหรือเปล่านะ ยังไม่เต็มนะครับผมเต็มนะครับผมไม่เต็มโอ้โหขาด6นะ ขาดอีก6ค้อนนะครับผมไปครับผม6ค้อนชิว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 โอ้โห6ค้อนให้มา3เด้งนะครับ ขอแค่6ค้อนให้มา80ค้อนเอ้ยตีบ้านเพื่อนโอ้โห โทษทีว่าเพื่อนเราไม่ได้มอง เพื่อนคนนี้นะครับจากพี่ชวนพี่เล่นนะกลายเป็นตามพี่นะครับผม ดาวเขาอยู่ประมาณ 4,000 นะแต่พี่จากพี่เริ่มเล่นใหม่เนาะ ตอนพี่เล่นใหม่ๆเนี่ยเขาดาวอยู่ประมาณ 2,000 หรือไม่ก็ 3,000 นี่แหละโอ้โหได้มาแล้วครับผม 5.2B นะครับผมแต่ตอนนี้ดาวพี่แซงเข้าไปแล้วนะครับจากดาวเขา 4,000 นะ ตอนนี้ดาวพี่เป็น 6,000 นะครับผมแซงเข้าไป 2,000 ดาวเลยนะฮะ ต่อไปภารกิจ 6K นะผมน่าจะยากนะทุกคนนะ ยากจริงๆนะทุกคนขอหยุด ไว้แค่นี้แล้วก็จบแค่นี้ดีกว่านะครับผมคลิปมันจะยาวเกินนะครับผมก็ได้มาทั้งหมด 7,600 7,600 ล้านนะครับผมก็เดี๋ยวเอาไว้ไปเล่นปั่น นี่นะปั่นไวกิ้งในคลิปหน้านะครับโอเค ก็พี่ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ลาไปก่อนลาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามพี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปล่าการ์ดหนอนกันนะทุกคนคลิปหน้านะครับผมไวกิ้งเนี่ยครับผมด้วยเงิน 7,000 ล้านนะครับผม อาจจะถึง 8,000 ล้านด้วยนะทุกคนนะ โอเคเราเจอกันคลิปหน้าครับผมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมดูด้วยนะครับว่ากระดิ่งมันเด้งหรือเปล่านะฮะถ้ามันเด้งก็กดใหม่เรื่อยๆนะครับผมให้กระดิ่งเด้งเวลาลงคลิปจะได้แจ้งเตือนนะครับผมทุกคนโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม Shadow SD1 Let's go.